สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะครูชื่อครูปุ้ยนะคะ ครูวสุธันพันคูณนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นป .หนึ่ง นะคะ เรื่องของการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่า การจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ equal นะคะ แปลว่าเท่ากับ not equal แปลว่าไม่เท่ากับนะคะ more than แปลว่ามากกว่า less than แปลว่าน้อยกว่านะคะ อ่ะ ความหมายของการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ การจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งก็จะมีความหมายอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือจำนวนเท่ากันและจำนวนไม่เท่ากัน ส่วนจำนวนที่ไม่เท่ากันก็จะแบ่งออกเป็นจำนวนที่มากกว่าและน้อยกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ กระต่ายตัวหนึ่งนะคะ มีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวนะคะ กระต่ายหนึ่งตัวจะสามารถจับคู่กับเก้าอี้ได้พอดี กระต่ายกับเก้าอี้มีจำนวนเท่ากันนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นกระต่ายไหมลูก กระต่ายมีอยู่สี่ตัว เห็นธงไหมคะ กระต่ายจะมีธงคนละหนึ่งธงนะคะ และจะมีกระต่ายอีกหนึ่งตัวที่ไม่มีธงกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กระต่ายหนึ่งตัว ไม่มีธงหรือกระต่ายหนึ่งตัวไม่สามารถจับคู่กับธงหนึ่งผืนได้ นะคะจำนวนกระต่ายกับธงไม่เท่ากัน หรือสรุปได้ว่า มีจำนวนกระต่ายมากกว่าจำนวนธง หรือมีจำนวนธงน้อยกว่าจำนวนกระต่าย นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างต่อไปจากภาพต่อไปนี้ มีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นักเรียนดูเด็กนักเรียนผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายมีจำนวนหกคน เด็กผู้หญิงก็มีจำนวนหกคนนะคะ หรือเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงมีจำนวนเท่ากันนั่นเอง ต่อไป จากภาพต่อไปนี้มีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากัน มีนกอยู่กี่ตัวคะลูก อ่า มีนกอยู่สี่ตัว มีแมวอยู่กี่ตัวคะ มีแมวอยู่สามตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนกมีจำนวนมากกว่าแมว หรือแมวมีจำนวนน้อยกว่านก หรือนกกับแมวมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ สรุปแล้วก็คือถ้าจับภาพได้พอดี จะแสดงว่าภาพมีจำนวนเท่ากัน ถ้าจับภาพ ถ้าจับคู่ภาพได้ไม่พอดี ก็แสดงว่าภาพมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ ส่วนวันนี้ ครูปุ้ยก็มีเรื่องจะสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ